หนูว่าสิ่งที่ต้องการแล้ว หนูอยากได้ของกินสายรุ้งทำบางอย่างให้หนูที่เป็นสายรุ้งนะคะ หนูจะรอ เริ่มได้เลย ฉันมีไอเดียที่ทำให้ชนะใสๆได้ ฉันต้องการแม่พิมพ์ทรงกลมที่มีขนาดต่างกัน เยี่ยมมาก ทีนี้ก็เจาะรูกลมๆที่เค้ก เอาส่วนเกินออก ออกไปเลย โอ้โห เจ๋งอ่ะ ทีนี้ฉันต้องการมีด เอาล่ะ แบ่งเค้กออกเป็น2ชิ้น จากนั้นเอาครีมมา ตัดปลายถุง และบีบครีมออกไปที่เค้กครึ่งหนึ่ง เกลี่ยครีมให้เรียบ เราจะทำแบบเดิมอีกหลายๆชั้น ทีนี้ก็ใส่ลูกกวาด M&M's ลงไปในรูตรงกลาง นี่คือขนมที่ใครๆก็ชอบ ฉันก็ด้วย พลิกด้านเค้ก จากนั้นก็คลุมด้วยฟองดอง มายกระดับเค้กของเรากัน ด้วยการใช้ฟองดองหลายๆสี เอามาเรียงที่โต๊ะ ใช้สีแดงก่อน ปั้นเป็นเส้นยาวๆ ทำเหมือนกันทุกสี สุดยอด เมื่อเราปั้นมันครบทุกชิ้นแล้ว ก็เอามาติดเค้กตามสีรุ้ง ทำเมฆน้อยๆจากครีม น่ากินมาก ไมเคิล เธอคิดอะไรได้ล่ะ โอ้ ผมนึกอะไรดีๆได้แล้ว ผมต้องใช้ครีมหลายสี แล้วก็ shortcake เล็กๆ ที่เชฟให้มาเมื่อกี้ ครีมเค้กทำซ้ำๆอีกหลายๆชั้น ใช่ เค้กของผมไม่สวยเท่าของเชฟเลยอะไมเคิลหลานชายเป็นอะไรไปอะเค้กของเธอออกมาไม่ดีเท่าไหร่ย่ามีหนึ่งไอเดีย ย่ามักพกเข็มถักไหมพรมติดตัวเสมอ เสียบลงไปดีกว่า เท่านี้ก็เรียบร้อยจ้า โอ้คุณย่าอัจฉริยะจังฮะ ทีนี้ก็มาเพิ่มขนมกัน เยลลี่สุดโปรดของผม ผมจะละลายมันก่อนในไมโครเวฟ ใช่ เราแค่แป๊บหนึ่งสำเร็จไหม มาดูกัน เย้ เยี่ยมเลย ราดเยลลี่เหลวที่เค้ก สุดยอด แบบนี้ต้องอร่อยแน่นอน ผมชอบนะ วิเศษไปเลย อยากเห็นไหมจ๊ะว่าย่ามีไอเดียยังไง ย่าต้องการผลเบอร์รี่ และก็ผลไม้ มันตกแต่งเค้กได้ดีมาก หยุดนะห้ามกิน ผ่าสตรอเบอรี่ออกเป็น2ซีก ติดที่เค้กด้านล่าง และต่อไป ต้องมีสับปะรดกีวีและก็บลูเบอร์รี่ จัดเรียงชิ้นสุดท้ายเรียบร้อยจ้าวิเวียนโตน้อยต้องดีใจแน่ๆลองสิจ้าร้านรัก กินให้อร่อยนะเจ๋งจังนี่มันคืออะไรเนี่ย ไม่อะหนูไม่ชอบเลยอะ จะกินได้ยังไง ไม่น่ากินสักนิดเอาออกไปจากโต๊ะดีกว่า แล้วเรามีอะไรอีกนะโอ้โห มันคือเค้กผลไม้ ต้องลองใช่ อร่อยมากๆเลย เหลือเชื่อหนูชอบ โอ้โห เค้กก้อนนี้สวยจัง มาลองกันเถอะ สุดยอด ข้างในมีลูกกวาด M&M's ด้วยน่าสนใจจัง และรสชาติก็อร่อยมากแต่ผู้ชนะหนูเลือกเค้กก้อนนี้ของคุณย่าค่ะย่าชนะแล้วดีใจจัง ทีนี้หนูอยากให้ทุกคนทำ Pringles หนูชอบมันฝรั่งทอดนี้มากๆหนูรออาหารที่สร้างสรรค์ของทุกคนอยู่มันฝรั่งงั้นเหรอแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะย่าไม่ใช้หรอก งั้นมันจะเป็นของผม ผมมีไอเดียเยอะแยะมากมาย นี่ต่างหากคือสิ่งที่ควรจะทำย่าปลูกแครอทเองเลยนะไมเคิลดูสิเฮ้ยเด็กรุ่นนี้ไม่กินผักกันเลย แต่มันดีต่อสุขภาพและก็อร่อยมาก มีทั้งบีทรูทและก็แครอท หั่นเป็นชิ้นเล็กๆและจากนั้นก็เอามาเรียงที่ถาดอบ ใช่แล้วสีสวยงาม เอาไปเข้าเตาอบกันเลย และก็รอแค่ 2-3 นาที ใส่เข้าไปแล้วก็ตั้งเวลาด้วยนะจะได้ไม่ลืม ทีนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนกันแล้ว โอ้ใช่ผักทอดมีแค่คุณย่าที่คิดได้แบบนั้นแหละโอ้ไอเดีย มาปั่นมันฝรั่งทอดกันดีกว่า เราต้องปั่นให้ละเอียดลุยเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาโค้กมาของโปรด เทใส่กระป๋อง Pringles เราต้องใช้แป้งด้วย มีเยอะจังโอ้ย มันทะลักอะ เทแป้งใส่กระป๋อง ทีนี้ก็ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน เจ๋งจากนั้นเอาไปใส่ในไมโครเวฟโอ้พร้อมแล้วโอ้โห ร้อนจังเลย มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ใช่มันคือเนื้อเค้กอะไรจะอร่อยไปกว่านี้ หั่นแต่ไม่ต้องขาดเพราะเราจะคั่นด้วยซาลามี่ ใช่แล้วแบบนี้ สวยจัง จากนั้นก็ขูดชีส ผมได้เตรียมเครื่องขูดไว้แล้วแล้วก็ชีสด้วยไม่มีคำว่าชีสมากเกินไป เอาล่ะเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ทีนี้เหลือแค่ต้องละลายชีส โอ้โหกลิ่นหอมจังเลยอะ ราดซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ นาฬิกาดังเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น คุณย่าโวยวายทำไมฮะ ขอโทษใจย่าตื่นสาย ผักทอดของย่าสุกแล้ว ได้เวลาเอามันออกมาโอ้กลิ่นหอมเหลือเชื่อ ดูสิทุกคน นี่คือสิ่งที่ย่าต้องการ แล้วฉันจะทำอะไรดีนะโอ้ใช่แล้วใช้กระป๋องพริงเกิลส์และก็กระดาษไข เตรียมช็อกโกแลตเหลวหลายสีมา ทีนี้ก็ทาช็อกโกแลตสีที่กระดาษไข มันจะออกมาเป็นเหมือนมันฝรั่งทอดแต่ทำมาจากช็อกโกแลต ใช่แล้ว มีตั้งหลายสีเรียบร้อย ฉันจะทำต้นช็อกโกแลตให้หนูน้อยวิเวียน ได้เวลาลองและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด กินให้อร่อยนะ โอ้โห ทุกคนทำได้ดีมากงั้นมาเริ่มจากมันฝรั่งทอดจานนี้กันมันดูแปลกๆต้องลอง แอะมันคือผักหนูเกลียดผักอะ มาลองจานต่อไปดีกว่า โอ้ดูน่าสนใจ ว้าวอร่อยจังเลยอะหนูชอบนะ มันคล้ายๆแซนด์วิชแล้วนี่คืออะไรอะมันคือต้นไม้ใหญ่ๆที่มีชิปหลายสี หนูชอบหมุนได้ด้วย รสชาติจะเป็นยังไงนะ เหลือเชื่อเชฟทำได้ยังไงเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยอร่อยจังหนูตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือ เชฟ ไม่ต้องสงสัยในความเป็นมืออาชีพของฉัน ความต้องการใหม่ของหนูก็คือเครื่องดื่ม ทำให้หน่อยนะคะ โอเคต้องใช้โดนัท เอามาวางบนแก้ว มีบางอย่างไม่ถูกต้องอะ โดนัทเล็กเกินไปหรือว่าแก้วใหญ่เกินไปเนี่ยไม่เข้าใจเลย จบแล้วไม่มีโดนัทเหลือ ช่างเถอะอย่าเพิ่งยอมแพ้ มาลองโดนัทอีกชิ้นกัน เราต้องขยายมันก่อน ทำพร้อมกัน3ชิ้น เอาส่วนที่ไม่ต้องการออก ใส่โดนัทลงไปที่แก้วให้ได้มากที่สุด แล้วก็วางอีกชิ้นหนึ่งที่ด้านบนด้วยฉันเห็นคนนะเสียบหลอด และลูกตา เสร็จแล้ว ต้องตกแต่งเครื่องดื่มด้วยขนมสายไหม โหเยี่ยมมากในแก้วนี้มีขนมทุกอย่างบนโลกมันต้องอร่อยมากแน่ๆ ส่วนย่าต้องการส้มมาหั่นส้มกัน เยี่ยมมากจ้าทีนี้ก็คั้นน้ำส้มใส่แก้ว ย่าทำไม่ได้ ย่าไม่มีแรงไมเคิลช่วยย่าด้วย โอ้ได้ฮะผมรอสิ่งนี้มาตลอดชีวิตเลยคุณย่าเอาส้มมาให้ผม ใส่ส้มเข้าไปแล้วก็กด ลุยเลยเยี่ยมมันได้ผลเอ้ยน้ำส้มเข้าตาฉันฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ช่วยด้วยเออไม่นะ ย่าไม่มีอะไรให้วิเวียนย่าขอโทษ มีแค่แก้วแดงเหรอถ้างั้นแก้วนี้ก็ชนะค่ะ ว้าวไม่รู้มาก่อนเลยว่าโลกใต้ทะเลจะสวยงามขนาดนี้ สวยเหลือเกินเอ้าอะไรอะ มันฝรั่งทอดหมดแล้วเหรอ ได้ยังไงกัน หนูหิวอะ โอ้ มาจัด challenge ทำอาหารกันเถอะ และนี่คือแบบทดสอบแรกของทุกคน อะไรนะ ยังไม่เข้าใจเลย เอาล่ะทีมทะเลก็น่าสนใจมีพื้นที่สำหรับจินตนาการ เราจะทำเค้กสายรุ้งให้ไมลี่จากเค้กหลากสีหลายชั้น สิ่งสำคัญคือต้องมีครีมชีสทุกชั้น ต้องบีบเยอะๆเพื่อทำให้เค้กชุ่มฉ่ำและอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่แล้วสมบูรณ์แบบ จากนั้น ก็เพิ่ม ส่วนผสมที่มีรสหวานลงในครีม และโบล่า ใช่เด็กน้อยของเราต้องถูกใจครีมเบอร์รี่แน่นอน มันมีสีฟ้าเหมือนน้ำทะเล และจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ และต่อไปวาดสาหร่ายหยักๆที่สวยงาม ได้เวลาของคุกกี้ ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นให้ละเอียด โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณย่าช่วยด้วย โอ้ใจเย็นๆนะจ๊ะเชฟทุกอย่างเรียบร้อยดีหายใจลึกๆใช่แล้ว มันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เอาล่ะถึงเวลาที่ย่าต้องเตรียมอาหารแสนอร่อยให้กับหนูน้อยแล้ว ก่อนอื่น ย่าจะทำกระดองเต่าจากเปลือกแตงโมและไข่มุกด้วย และจากนั้นก็เพิ่มองุ่นและก็ผลเบอร์รี่เยอะๆ เยี่ยมมาก และมีบลูเบอร์รี่ก็ไม่เสียหาย จากนั้นครึ่งที่เหลือย่าจะแกะสลัก เท่านี้เต่าของเราก็พร้อมแล้ว มีขาไว้ว่ายน้ำ เสร็จแล้วล่ะจ้า เต่าทะเลของย่า โอ้คุณย่าอัจฉริยะไปเลย ก็ได้ก็ได้ย่าพูดถูกผมต้องเริ่มเหมือนกัน เอาล่ะผมจะทำหมากฝรั่งให้น้องสาว ก่อนอื่นต้องกินสักหน่อยมันหวานจัง ต้องเคี้ยวให้เข้ากัน และจากนั้น เอาออกมา และปั้นให้เป็นสิ่งที่เราต้องการ อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะได้เห็นแล้ว โอ้พระเจ้า อย่าแหยงที่สุดเลย ก็แล้วแต่ฮะ ตอนนี้ผมจะปั้นปลาหมึกยักษ์สุดเท่จากหมากฝรั่ง โอ้เหนื่อยนิดหน่อยแล้ว และจากนั้นก็เพิ่มผงหมากฝรั่งด้วย ต้องเป็นสีฟ้า สวยเหลือเกิน ผมทำเสร็จแล้วล่ะ คุณย่า โอ้ยนั่นมันสัตว์ประหลาดน้ำลาย เชฟ ทำให้ย่ากลัวงั้นเหรอ โอ้ย่าจะเป็นลม โอ้คุณย่าน่าสงสาร นี่แค่หัวฉลามเอง เอาหัวฉลามที่เค้กเท่านี้ก็ลองได้แล้วคุณย่าฮะ ใช่แล้วจ้ะใช่แล้วกินให้อร่อย ว้าวเค้กสวยจังเลย ฉลาม โอ้ มันคือครีม อะไรกันเนี่ย ฉลามก็เป็นของขวัญสุดพิเศษจากเชฟ มันเหมือนจริงมากเลย
Wow.
มาลองกันเถอะ วิเศษมาก ส่วนเค้กก็เป็นสายรุ้ง หยุดกินไม่ได้แล้ว ทั้งสวยและก็อร่อยมาก ทีนี้ก็มาลองเต่าน้อยกันเถอะ กระดองใหญ่จังเลย ว้าวมีแตงโมสุดโปรดของหนูด้วย แตงโมหวานฉ่ำมากๆหนูพอใจ โอ้นี่คือปลาหมึกเหรอ แต่ว่าทำไมเหนียวจังเลยอะ อ๋ออย่าบอกนะมันคือน้ำลาย เอาล่ะผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้จริงเหรอจ๊ะเย่ สวัสดีเพื่อนๆอย่าบอกนะว่าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเกม Multi Do Shorts นะฉันชอบซูชิและก็โดนัทมากๆเพราะงั้นฉันเลยเล่นมันทุกวันมาเข้าร่วมกับฉันสิ ใช่แล้วต้องสนุกมากแน่ๆ เอาล่ะ แบบทดสอบใหม่ของทุกคนก็คือหุ่นยนต์ ได้เลยจ้ะไมลี่ เอาล่ะ ย่าจะใช้ส้มโอ มันให้พลังงานและวิตามินมากมาย หั่นส้มและจากนั้นก็เลมอนและกีวี โอ้ย่านี่คิดได้เจ๋งจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลย จากนั้นก็คั้นน้ำผลไม้ และต่อไปก็ใส่เจลาตินลงไปด้วยและผสมให้เข้ากัน ทีนี้เทน้ำผลไม้ลงในแม่พิมพ์ และเราจะทำเยลลี่ แค่ต้องรอนิดหน่อยเพื่อให้มันเซ็ตตัว ใช่แล้วคุณย่าผมช่วย เควนตินไม่เป็นไรย่าทำได้นะ ผมมีไอเดียดีๆแล้ว ในกระเป๋าเป้ของผมเต็มไปด้วยช็อกโกแลต และผมจะสร้างงานของผมด้วยช็อกโกแลตเป็นหุ่นยนต์ให้น้องสาวแค่เอามาประกอบกัน แต่ว่าชิ้นนี้ผมจะเก็บไว้เอง ใช่แล้วอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว นี่ไงดูสิ คุณย่าดูสิครับเจ๋งใช่ไหม โอ้ยดูสิว่าเชฟทำอะไรอยู่ นี่คือเค้กหุ่นยนต์สุดเจ๋ง เห็นแล้วว่าทุกคนตะลึงไปเลยแต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ต้องเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและทุกอย่างก็จะพร้อม ต้องมีขา มีตา และส่วนล่างด้วย รู้อะไรไหมฉันตัดสินใจแล้วมันต้องมีหัวใจ หูและรอยยิ้มที่ร่าเริง เป็นไงชอบไหมในความคิดของฉันมันช่างสมบูรณ์แบบไม่เลวเก่งมากจ้ะ เยลลี่ของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกันเอาใส่จานเท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว อะไรกันเนี่ยทุกคนเก่งมาก สิ่งแรกที่หนูอยากลองก็คือหุ่นยนต์ช็อกโกแลต โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ในนี้มีช็อกโกแลตสุดโปรดของหนู ขอบคุณนะคะพี่ชาย หนูพอใจมากๆหยุดกินไม่ได้แล้ว เออไปกันต่อโอ้โห เยลลี่น่ารักจัง นี่มันคือรสส้มส่วนอันนี้ โอ้ยเลมอนเปรี้ยวปรี๊ด ไม่หนูขอผ่านเปรี้ยวเกินไปหนูจะไม่กินแล้ว โอ้โห นี่มันคือหุ่นยนต์ที่เป็นเค้กเหลือเชื่อ อร่อยมากๆ แต่ผู้ชนะก็คือ พี่เควนติน เย้ยู ผมตั้งใจมาก